กะเหรี่ยงคอยาว โอ้ นักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่ครับ วันที่เจ็ดมกรา ที่แม่ริมเชียงใหม่ครับ โอ้รถเยอะครับ นักท่องเที่ยวเยอะ ถือว่าเยอะนะครับเนี่ย เออ รถเยอะรถเยอะ อันนี้แหล่งท่องเที่ยวครับ กะเหรี่ยงคอยาว ห้าชนเผ่า พ่อพี่น้อง อย่าลืมครับ สิบเอ็ด สิบสอง มกรา ฟอร์มูล่า ชาวเขาครับ ฟอร์มูล่าวันชาวเขาครับ ที่ม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่ครับเนี่ย อยู่มุมซ้ายมือครับป้าย สิบเอ็ด สิบสอง มกราครับ หกแปดครับ อย่าลืมครับ มาเที่ยวกันได้ แต่รถจะขึ้นลำบากหน่อยนะครับ ถ้ามอเตอร์ไซค์มาจะสะดวกครับ สะดวกมากเลย อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่ครับ กะเหรี่ยงคอยาว ห้าชนเผ่า อากาศดีมากครับ มาเที่ยวกันได้เลย